สวัสดีครับทุกท่านครับผม ผมคลื่นมุกดาหารนะครับ มาพบกับอาหารการกินอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูอะไรนะครับผมติดตามชมนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับ เห็ดระโงกครับ เป็นเห็ดที่เกิดในหน้าฝนนะครับ ดังเช่นในขณะนี้นะครับฤดูฝนนะครับ เห็ดที่เกิดจากดิน ก็จะมีทรายและดินแล้วก็โคลนนะครับผมติดดอกเห็ดเข้ามา แล้วก็ เพื่อความสะดวกในการทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าเห็ดดอกเห็ดค่อนข้างจะโครงสร้างเขาจะนิ่มนะครับ เพื่อไม่ทำให้โครงสร้างของดอกเห็ดเสียนะครับ เราก็จะมีวิธีในการล้างนะครับทำความสะอาด เพื่อความสะดวกในการล้าง คราบสกปรกนะครับ นำเห็ดลงวางนะครับผมในกระมังก่อนนะครับ เห็ดเขาให้จะนิ่มนะครับ วันนี้ไม่ได้หาซื้อเข้ามาครับผมซื้อเข้ามา จะลวกเห็ดด้วยน้ำร้อนนะครับ เทน้ำร้อนลงไปที่เห็ดนะครับ ดอกเห็ด ให้ท่วมเห็ดนะครับ น้ำร้อนให้ท่วมเห็ด จะแช่น้ำร้อนไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เพื่อให้คราบสกปรกต่างๆที่เกาะบนเห็ดนะครับ ละลายออกก่อนนะครับ โดยการแช่ไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เห็ดที่ลวกน้ำร้อนแล้วนะครับ เห็ดที่แช่น้ำร้อนไว้ครับผม ลงแช่ในน้ำเย็นนะครับ เห็ดระโงกที่แช่น้ำร้อน ที่เราลวกไว้นะครับ ลงแช่น้ำเย็นก่อนนะครับ เอาเห็ดระโงกนะครับมาล้างน้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้น้ำเย็นนะครับ จนมั่นใจว่าเห็ดของเราสะอาดนะครับ คราบโคลนแล้วก็ดินแล้วก็ทรายที่ติดมากับเห็ดนะครับ มั่นใจว่าสะอาดนะครับ ล้างซะสองหรือสามน้ำนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ เอาขึ้นจากน้ำนะครับ พักไว้ก่อนนะครับสำหรับเห็ดที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ พักไว้ก่อนนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูต้มยำนะครับ เห็ดระโงกของเราตั้งหม้อครับผม ใส่น้ำลงไปนะครับ เตรียมหม้อต้มยำนะครับ เครื่องปรุงก็เครื่องปรุงต้มยำทั่วไปนะครับ มีข่านะครับใส่ข่าลงไปในหม้อนะครับ มีตะไคร้นะครับสำหรับต้มยำทั่วไปนะครับ ซุปก้อนอีกสักก้อนหนึ่งนะครับน้ำเดือดครับผมใส่เห็ดระโงกที่เราล้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเตรียมไว้นะครับลงไปในหม้อนะครับ วันนี้เป็นต้มยำนะครับผม รอน้ำเดือดก่อนนะครับ ต้มเห็ดให้สุกก่อนนะครับ เห็ดสุกนะครับผมน้ำเดือดแล้ว ใส่มะเขือเทศผ่าครึ่งลงไปนะครับ เติมพริกนะครับพริกสดนะครับ ให้ความเผ็ดสำหรับต้มยำนะครับ แล้วก็จะมีผงปรุงรสอีกนะครับเพิ่มลงไปครับปรุงรส มีน้ำปลานะครับต้มยำต้องมีน้ำปลาน้ำปลาคู่กับครัวไทยๆเมนูไทยๆอย่างเช่นต้มยำนะครับ เติมน้ำมะนาวคั้นลงไปนะครับให้ความเปรี้ยวสำหรับต้มยำนะครับ เติมน้ำพริกเผาลงไปนะครับวันนี้เป็นน้ำข้นนะครับใส่น้ำพริกเผาแล้วก็จะมีนมสดจืดสำหรับปรุงอาหารเติมลงไปด้วยนะครับเป็นน้ำข้นนะครับต้มยำวันนี้นะครับ คนครับผมคนเครื่องปรุงต่างๆให้เข้ากับน้ำต้มยำนะครับเข้ากับเห็ดระโงกที่เราต้มไว้นะครับ ต้มยำน้ำข้นนะครับสำหรับวันนี้ เราจะชิมดูต้มยำของเราว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ รสชาติต้มยำมาเต็มๆนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผม เห็ดระโงกของเรานะครับ เสร็จแล้วรสชาติเสร็จแล้วครับผมก่อนปิดไฟนะครับ โรยผักชีฝรั่งลงไปนะครับ พร้อมด้วยใบมะกรูดฉีกนะครับ ก่อนที่จะปิดไฟนะครับเสร็จแล้วครับสำหรับต้มยำเห็ดระโงกน้ำข้นนะครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วนะครับผมสำหรับต้มยำเห็ดระโงกน้ำข้นนะครับ เตรียมตักลงบนชามนะครับ เนื้อเห็ดลงก่อนนะครับสำหรับต้มยำเห็ดระโงกของเรานะครับผมรูปร่างหน้าตาสีสัน น่ารับประทานครับผมเติมด้วย น้ำต้มยำลงไปในชามนะครับสำหรับต้มยำของเราวันนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานพร้อมซดนะครับสำหรับต้มยำของเราวันนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาสีสันน่าอร่อยครับ
มาครับเชิญมา ผมนี้จะพาพี่น้องทั่วถิ่น มาพบกับอาหารการกิน มาพบกับอาหารการกิน คลื่นมุกดาหารจะพามาชิม คลื่นมุกดาหารจะพามากิน อร่อยนะครับหากใครได้กิน อร่อยนะครับหากใครได้ชิม
ครับผม
มาสิมาชิมมาชิมมากิน
เห็ดระโงกต้มยำน้ำข้นนะครับ
แซ่บแซ่บพี่น้อ
เมนูนี้นะครับ ตามสูตรของต้มยำนะครับ
ง
เต็มสูตรเลยครับผม เครื่องปรุงต่างๆ เหมือนต้มยำทั่วไปนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็น เห็ดระโงกนะครับ เห็ดที่เกิดตามเขานะครับ เกิดบนดินนะครับ ก็หน้านี้กำลังออกชุมนะครับสำหรับ เห็ดระโงกนะครับ คุ้นเคยกับการแกงนะครับผม แต่วันนี้คือปัญหาเอามาดัดแปลงเป็นต้มยำน้ำข้นนะครับสำหรับ ต้มยำไทยๆถูกใจแบบบ้านๆสำหรับ เมนูต้มยำนะครับ ครบเครื่องเรื่องต้มยำ ของเมนูนี้นะครับผม รสชาติแซ่บถูกใจนะครับ ครับผม ถูกใจเมนูนี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะขอรับผมสำหรับ เมนู เห็ดระโงกต้มยำน้ำข้นครับ ต้องลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับผม ต้มยำเห็ดระโงกน้ำข้นนะครับ